นี่ครับ เรามาทำฟาร์มแพะโมเดิร์นไม่ใช่โมเดิร์น แพะเกษตรกร เข้าไปดูกันครับ
บ่จะไว้ใจเด้
ล่างแพะครับ แม่ปิดประตูแม่ แม่ปิดประตูแม่แม่ปิดประตู จุบกล้องนี้จุบกล้องนี้ ขึ้นไปดูข้างบนกันครับ แต่กล้องถึงน้ำมนต์ นี่ฮะข้าง เป็นขวางนี่สิครับ ก็สิมีขอเอ้เบิ่งน้องเฮาเบิ่งน้องเฮา น้องเฮาเอออันนี้น้องอีหยังนี่อันนี้น้องอีหยัง
น้อง น้องมีตัง
น้องมีตังน่ารักจุงเบย นี่ อันนี้พวกซุ่มดื้อๆนะครับที่ค้างขอกไว้ เป็นได้ละสู้บอกว่าอย่าดื้ออย่าดื้อกับบอสฟัง เป็นได้ล่ะ นี่สิเป็น มีคนถามว่าพอพันธุ์มีจักตัวครับอยู่ในนี่ก็สิมี พอพันธุ์อยู่ในนี่มีตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งครับพอพันธุ์เดี๋ยวผมหาก่อน เออพอพันธุ์อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวผมให้เบิ่งพอพันธุ์ผม นี่ครับพอพันธุ์ผม นี่ครับพอพันธุ์ผม โบแม่นครับนี่หมานี่หมา นี่หมา นี่ครับพอพันธุ์ พอพันธุ์ตัวเดียวเลย นี่ เขาสวยมาก เขาโค้งปานไม้ คนมาเป็นหมู่บ้าน ตรงมือก็สิเป็น หลวงพ่อกำลังฉัน นี่ครับ
ท้องเกือบเบิดทุกตัวได้กันแหละ คันบ่ติดเขาก็ไปทับ
อันตัวน้อยๆนั่นเขาแถมบ่นั่น อันสีแดงๆ
บ่แถมจักตัวได้ไง มาแม่ลูก หมื่นสองอ่ะแม่ลูกอ่ะ แพงอยู่เด้กระแพดีให้ไหมแพะ พุ่นน่ะคนมาดีใจนำพุ่นน่ะพี่น้อง
สิบสิบตัวแล้วเป็นไง
ได้เพียง จ่ายยายอันนั้นสี่หมื่นแปดสี่หมื่นแปดสี่หมื่นเก้า ก็ซ้ำมาห้าหมื่นซะ
แม่นแสนแสนผู้ต้องขยายอีกโต เฮ็ดบ้านขึ้นอีกแล้วอันนี้ต้องเฮ็ดออกมาอีก
สิเฮ็ดอยู่ได้หม้องนี้ก็แหละ อันซุมเด็กเบิ่งก็เที่ยวให้ตาเอื้อยถ่ายวิดีโอให้เบิ่งได้อยู่ พันกว่าบาทก็มี ตอนออกมาเบิดแล้วบ่ เมืองสมาชิกหลายให้เป็นตาแม่แพร่พันธุ์ดีให้ยะ อุ้ยสมาชิกเขาคือคักแท้ ย่ามันเป็นตาแม่เบิดอยู่สมาชิกหลายให้
เขียนราคาว่า
ออกัสจะเอากี่ตัวคะ โอ้ยออกัสเอาเจ็ดตัวอุ้ยเมษาเนี่ย โอ้เมษาไม่เอา ยายตุ๊กจะเอากี่ตัวเนี่ยยายตุ๊กอ่ะ
ตัวละพันตัวละแปดร้อยบ่มีบ่ต้มบ้านออกนั่น
โอ้ยยายนี่จะมันคือเขมรอพยพใช่ปะ ยายตุ๊กจะเบิ่งบักสุดรอข่อยละบ่อนหมื่นหนึ่งเล่น นี่พ่อพันธุ์ แม่ละสองนี่พ่อพันธุ์ งามเนาะยายเนาะ รอเนาะ
อันนมใหญ่ๆแม่ง
อุ้ยสะสะออนสมาชิกก็หย่อนข่อยบ่ได้สะออนแพ้ได้ตอนนี้
กันไรมาเจกันไร
แพ้ก็หลายแล้วสมาชิกก็หลายแล้ว
มือมือมือไม่ใช่
นี่น้องอะไรน้องพันล่าง
หาใหม่หาใหม่มาฝากมันเนี่ย ก็ไปฝากไม่
งานไงเอาไว้อีกมองนั่งก็ได้ ไว้กระจายกันมันจะไปกินทั่วโลกเลย
ไว้ทุกอย่างใช่ไหมยาก
ไม่ต้องข้ามถนนไปเด้อง้อลัดไหม ไปไปกลับขึ้นข้อขึ้นข้อ ไปเร็วเร็ว ลองปล่อยไล่ทุ่งดูนะครับ มังกรลัดทางคนเด้อ เพิ่นมาพ่นเพิ่นยุ่งให้ใต้โรงเรือนพอพอพอ เข้าบ้านเข้าบ้าน เนี่ยจักหม่องอยู่ ไปไปเข้าบ้านอเมน่า หน้ากับอีสุดสวยว่ะ ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน วันนี้ได้กินยานะครับหลังจากที่มีแดดออก ว่านว่ามีแดดแดดลง กินไปกระถิน ต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ อืม แม่สิริพรคลอดแล้ว แฝด ชายแฝดหญิง ให้ลูกดูดนม เคยจับไปพักหนึ่งแล้วดูดได้แล้ว แต่ไม่รู้ว่ามีน้ำนมออกไหมดูไม่ออกยังไม่เป็น นี่พี่ชาย พี่ชายน้องสาว พี่ชายครับ นมเรา น้องสาว คลอดแล้วแม่สิริพร คลอดลูกแฝด ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง นมแล้วดูดนมแล้ว เก่งดูดนมแล้ว น้องสาวอยู่นู่น มีพี่ชาย ดูดนมแล้ว คลอดตอนประมาณตีสามครึ่งครับเมื่อคืน เอาหลุดแล้ว ช่วยจับ เอาเอา หลุดยังไม่อิ่มเลยหลุดแล้ว